จำได้ไหม ไปก็จะช่องวันเปิด หรือจะจุดธูปกันก่อน จุดหรือเปล่าแล้วก็จุดก็คนละดอก
โอ้แล้วตอนนี้เดินไปนู่นมา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KONGFANG วันนี้เราจะพามาเที่ยวงานวัดด้วยงบ 100 บาท น่าจะเกิน
ไม่ได้ ไม่ได้
แล้วเพราะว่าจอดรถไปก็ 40 บาทละ
เหลือ
เหลืออยู่ 60 บาท เราจะกินอะไรนะคะ คืนนี้ 60 บาท
ไม่ได้
ไปลุยกันเลยครับ
ไปซื้อเหล้ากินไม่เมาไปซื้อข้าวกินไม่ได้แล้ว พี่น้องทำบุญลงศพจุดธูปคนละดอกนะ
ก็เราไม่เข้ามา
เดี๋ยวจะได้ขอขมากรรม
เราเดินไป
เจ้ากรรมนายเวรกัน จุดเสร็จแล้ว
นี่ตรงทางเข้า
เดี๋ยวว่าตามลงนั่นหนูนะ
วัดนี้นะครับ
จะได้สิ้นเคราะห์หมดโศกสิ้นโรคหมดภัยกัน แล้วเดี๋ยวก็จะได้เป็นลำ วงเนี่ยวันนี้ SG Bank เนาะ โชว์ผลงานเต็มที่เลย นักร้องนางรำดนตรี มือกีตาร์โอ้โหไม่ต้องห่วง เนี่ย เราเล่นก็แบบ
ใครที่มากับแฟน
สาธุกันมือเย็นอย่างเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ใครที่มากับกิ๊กก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า
ทำไมมือเย็นเจี๊ยบเนี่ย
ผมถ่ายหมด
นึกว่าเหมือนกับที่บนกุฏิเนี่ย วจีกรรมัง มโนกรรมใส่ช่องวันเกิดแล้วก็แบมือเคาะนะอย่าไปกำนะ แต่ดีนะแต่แค่พลังที่ออกจากฝ่ามือนะ
ไอ้กระ ไก่ย่าง ไก่ย่างฉ่ำมาก
สูงสุด เนี่ยตัวดอกก็ดีอะไร
เหลืออยู่ 60 บาท
ความดีก็ที่สุด
เราจะกินอะไร
เนี่ยอะไรไปแล้วไม่เอามอไซค์มา
สำเร็จที่รักษา แต่
20 บาท
อะไรแปลมือเคาะ ก็เอา หลุดออกจากฝ่ามือนะครับ
เฮ้ย ทางนี้มันก็ไปได้เนี่ย
ใช่ก็พี่บอกว่ามันอ้อมไปทางนู้น
หัวแหวนนะครับ
เออ มีแค่ไปตรงเนี้ย เมื่อกี้บอกว่าไอ้นี่
ตรงนี้คนแน่นเลยอะ ไปทางไหนนี้เหรอ ทางนี้ปะเข้าทางนี้ปะ
เออกลิ่นน้ำเป็นหัว
กลิ่นน่ะได้นะ แต่ไม่ชอบให้กิน
ใช่เหรอ
ใช่ หนูว่ากลิ่นน่ะ คือได้กลิ่นได้ แต่แค่ คนเยอะมากเลยครับผม ใครมากับกิ๊กต้องขออภัยด้วยนะ ใช่
ไปโดนซอยนี้ลูกชิ้นชุบแป้งอุ้ยคางกุ้ง
นี่อะไรอะ
เมนูเด็กอ้วน
มันไม่เผ็ด ปลาหมึกไหม
ขอเข้ามากรรม
ไม่เอาไม้ละแพงกินได้คนเดียว
เนี่ยเราก็พูดอีกแล้วเราถ่ายอยู่แล้วเนี่ย
แต่ว่าอื่นเขาก็ทำนะ หนูของไปก็ทำอย่างนี้นะ
เอ้าทำไมร้านนี้เหมือนกับร้านตรงนู้นเนาะ
ถึงว่า ถ้าพร้อมแล้วหลังตั้งใจว่าตามลงนะ
ยังไม่มาเลย
กายกรรมมัง วจีตาม และสำหรับตำนานเรื่องคนเกิดวันศุกร์ที่ทำคุณคนลูกเพื่อนไม่หลง
เฮ้ยมีระบายสีด้วย
ถามไปเสน่ห์คนเกิดวันศุกร์จะอะไรเนี่ย
มีระบายสีด้วย
อุ้ยหมู
ใครก็เดินตามแต่ยาเที่ยวเดิน
ใช่ปะ
ใช่หมูแท้อะ
หมู เคยมีไหม แต่ว่าคำคุณคนลูกเพื่อน
มีตักปลา มีระบายสี
อ๋อตัดปลา
มีโลอ่ะระบายสีอ่ะ
เกิดวันศุกร์ที่ทำตัวเทวดา21
อ๋อซอยนี้เหรอ
ไปดูซอยนี้แล้วเข้าซอยนู้นเนี่ย
เทวดาช่วยไว้21ตนเป็นเทวดานพเคราะห์ แล้วคนเกิดวันอาทิตย์ก็เช่นเดียวกัน
ดอง
เกิดวันพฤหัสทั้งสี่ทั้งหก หมอง่ายหมายเร็วคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ย
เขาเป็นคนขายเขาไม่รู้เหรอวะ
หมอก็มาอย่าง
วะ
ยกโอ้เหมือนที่เขาไปเนาะ แต่ว่าอย่างรอบแบบนี้อายุของ
ถามว่า
ถูกใจ
กระเพาะปลาไหมครับกระเพาะปลาไหมครับ
พอปลาไหมครับ
เปลี่ยนต๊อก
เขาเป็นคนขายเขาไม่รู้เหรอวะ
นี่ไปดูแผลเนี่ย
โอ้ดูดิคือแบบของกินแบบเต็มสองฝั่งเลยอะ
สารบุรี หายเร็วไปทำคุณคนไม่
น่าไปกินดู Netflix
เควุ้นมะพร้าวนะคะผมวุ้นมะพร้าว อันนี้อะไรอ่ะ
มันเมโลปิ้ง
มาร์ชเมลโล่
มีถึงไอ้ KONGFANG ชอบ อันนี้ หอยทอด
หอย
น่ากิน
หอยทอด อุ้ยกินลูกชิ้นไหม
ขาเหรอ
อุ้ยแม่ค้าสวยนะกินลูกชิ้น
ขาแตก
คอนเทนต์ ทำคอนเทนต์อยู่ติ
หมายเลข 8 ประจำวันเกิดตัวเองด้วยนะ
เฮ้ยแดนเซอร์มาดู
ใส่หมายเลข9พระเอกมา หรือพระครูปางชนะมาร บางทีตัวหลวงพ่อแช่
โอ้
กราบไหว้
ตัวใหญ่มาก ตัวเริ่มเลย
เอาพอ
ไปครับรอบนี้เราจะกินอะไรกันดี
หนูอยากกินอะไร
ขนมเบื้อง น่าจะเป็นขนมเบื้องข้างนอกด้วย
ดอกไม้ทุเรียนแผ่นทองราคาเดิม ราคาใจ ราคาเดิมราคาใจ ผักล้อมว่าการ กาย
ข้างนอกนะลูกชิ้นข้างนอก
มโนกรรมา มีทุกข์ขอให้ มี
อ่ะไป มาแวะ
เอาสีอะไร
เอามันมีอะไรบ้างอ่ะ
ใบเตยอัญชัน
อันนี้อะไรอ่ะ
ดำ
เหนียวดำเหรอ
ข้าวเหนียวดำครับผม
อร่อยดี
เอาอันนี้ก็ได้เอาอันนี้เอาเนี้ย
หรือเอารวม เอา
ครับ
353 กล่อง 100จ้า
เอาเนี้ย ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ถ่ายครับไม่ต้องถ่ายผมเดี๋ยวกล้องแตก ถ่ายลุงกล้องแตกแน่
<laughs> ยุ่งละกล้องจะแตกละ
แรงทะลุกล้องเลยอ่ะ
ครับ
ก็เป็นมะพร้าวอ่อนจ้า เป็นมะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมจ้า
ถ่ายแล้วต้องไปลง TikTok ด้วยนะ
พี่ป้าเลยเถอะ
ช่วยป้าด้วยเถอะ
ได้ครับได้ครับนี่อะไรขนมครับผมอร่อยนะครับ
จะได้ดัง ถ้ารู้จักคุณจะดัง
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
คุณนะคะ
หรือว่าการ 85 เราที่ไม่มีความสุข
เอานี้อย่างเดียวอ่ะ ไม่เอาอย่างอื่นปนเลย โอเคอ่ะ เอาซื้อร้านนี้เลย
ไม่ทุกข์ไม่หมดทุกข์ไม่หมดโศก ไม่หมดโรคไม่หมดภัย เอาสังฆทานเชิญจาก จากเข้าใจรักษาใจตัวเอง คนละ10 20 คนละ100 200แล้วแต่ศรัทธา
สั่งได้นะจ๊ะเลือกก่อนจ้าแบบไหนดี
และศรัทธา โอ้
กินเยอะกินน้อยเลือกเลยจ้ะ
ครับ
เจ้ากรรมชอบกินข้าวหลามข้าวหลาม
ไปครับ
เจ้ากรรมขอให้สว่างตา
<laughs> เดี๋ยวชู สุดท้ายนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้ฝากกด
และสว่างใจ
ช่วยกันกด sub กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมถ้าใครชอบ
ทุกท่านทุกคนเทอ
มากๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็
หนูใส่ตังค์ยัง
คอมเมนต์กันเยอะๆนะครับอยากอ่านคอมเมนต์นะวันนี้ก็
ถ้าใส่ใหม่เลยจะดีกว่าเก่า
bye bye ขอตัวกลับบ้าน
เดี๋ยวคืนนี้จะ